สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
แจ้งเกิดจากแนวอินดี้อีสานแต่ล่าสุดกลายเป็นพระเอกหมอลำประจำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปซะแล้วค่ะสำหรับหนุ่มณัฐ สุรศักดิ์ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลย
มันคาบเกี่ยวมาจากตอนนั้นที่นัดเรียนจบพอดีจบไปตอนนั้นคือตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปไหนคือเราก็คิดว่าเราจบแล้วเราจะไปทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี คือคิดไปเยอะครับก็เลยช่วงนั้นมันจะมีเพื่อนแนะนำมาว่าอยากแบบมันมีที่อบตแถวบ้านนะครับมันมีแบบทำงานพาร์ตไทม์น่าเขาเรียกว่าอะไรที่ทำงานชั่วคราวไหมครับ3เดือนอะไรเงี้ยครับผมก็ติดต่อมานัทก็เลยทักไปบอกอาจารย์ว่านัทเดี๋ยวนัทจะไปทำงานที่อบตนะเพราะว่ากลัวไม่มีงานทำกลัวแบบไม่มีเงินอะไรอย่างงี้ก็เลยอาจารย์บอกมันจะเหมือนเหรอว่าเราเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเพราะเราไปทำงานมันก็เหมือนกับว่ามันจะออกจากคำว่าศิลปินไปหรือเปล่า คราวนี้อาจารย์ก็เลย เสนอ 2หัวข้อมาคือ อยากให้มาไม่เป็นหมอลำก็เป็นนักร้องในผับอะไรอย่างงี้นะก็เลยเลือกที่จะเป็นหมอลำเพราะว่าตอนเด็กอะครับผมเราอยากเป็นหมอลำอยู่แล้วอะไรเราอยากสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะไปเป็นหมอลำก็เลยมีการขออาจารย์ว่าโอเคงั้นนะ ไปเป็นหมอลำนะแล้วก็อาจารย์ก็เลยให้ไปอยู่กับ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าเป็นพันธมิตรกับอาจารย์ด้วยหัวหน้าวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอาจารย์ใหญ่ครับเขาเป็นเพื่อนกันก็เลยมีการคุยกันแล้วก็ให้นัทไปอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับยากครับ คือหลายคนจะบอกว่าการร้องหมอลำก็คุณเป็นคนอีสานคุณก็ร้องได้อยู่แล้วอย่างนัทนี่คือนัทเป็นคนอีสานนะแต่ว่า คือนัทเป็นคนอีสานนัทบอกอีสานกับครอบครัวเป็นคนอีสานเลยแต่ว่านัทก็ยังร้องไม่ได้ยังแบบ มันยากในเรื่องของการเอื้อนเสียงการทำนองของมันอะไรเงี้ยมันยากมากๆครับผม ความรู้สึกแรกคือตื่นเต้นมาก อะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำอะครับมันตื่นเต้นมากๆแล้วอีกอย่างคือ งงด้วยเพราะว่าคือเราต้องมาใส่หัวมอญใส่ชุดเพชรอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยใส่มาก่อนมันก็จะแบบเก๊ๆกังๆใส่ผิดบ้างถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมความรู้สึกที่แบบ สนุกตื่นเต้นแต่ว่าก็ผ่านไปได้สำหรับวันแรกที่ได้ขึ้นเวทีครับฤดูกาลหน้านี่ผมอยากลอง อีกบทบาทหนึ่งที่ไม่เคยทำแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามคือฤดูกาลหน้าน่าจะเต้นด้วยน่าจะเป็นแดนเซอร์ด้วยครับ อันนี้คือเป็นสิ่งอะไรที่ท้าทายและสิ่งใหม่ๆที่จะให้แฟนคลับดูในฤดูกาลต่อไปคือการเต้นเป็นแดนเซอร์เต้นอะไรเงี้ยประกอบเพลงอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะขอบคุณนะครับผมแฟนคลับ FC ของนัทนะครับของทางด้านหมอลำแล้วก็ทางด้านที่ติดตามมาจากศิลปินแล้วก็แฟนคลับตอนนี้ที่ยังติดตาม support นัทอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้กำลังใจผมแล้วก็คอย support คอยติดตามคอยให้กำลังใจทุกๆด้านนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะให้อยู่ support แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้นานๆนะครับผมสามารถติดตามผลงานการแสดงของนัทได้นะครับผมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เวทีงานรับเชิญต่างๆของค่ายนะครับผมก็ ฝากติดตามผลงานของณัฐด้วยนะครับ
ใครที่อยากเห็นหนุ่มณัฐ สุรศักดิ์ในโหมดพระเอกหมอลำแบบตัวเป็นๆรอเปิดฤดูกาลใหม่เร็วๆนี้ ตอนนี้หาชมหาฟังเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษรอไปก่อนนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย